สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องประวัติของเรือไททานิค เรือไททานิคเป็นเรือโดยสารซึ่งจมสู่ก้นมหาสมุทรแอตแลนติก เมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน คศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง หลังชนภูเขาน้ำแข็งระหว่างการเดินทางเที่ยวแรกจากเซาท์แฮมป์ตัน สหราชอาณาจักรไปคณะนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา การจมของเรือไททานิคส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ คน นับเป็นภัยพิบัติทางทะเลที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก ไททานิคเคยเป็นสิ่งเคลื่อนที่ได้ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่ทำขึ้นด้วยฝีมือของมนุษย์ในระหว่างเดินทางครั้งแรก ซึ่งเรือไททานิคลำนี้เป็นหนึ่งในสามเรือโดยสารโอลิมปิก ซึ่งดำเนินการโดยไวท์สตาร์ไลน์สร้างขึ้นระหว่างคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด โดยอู่ต่อเรือฮาแลนด์แอนด์วูฟในเบลฟาสต์บรรทุกผู้โดยสาร สองพันสองร้อยยี่สิบสาม คน ผู้โดยสารบนเรือไททานิคมีบรรดาบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลก เช่นเดียวกับผู้อพยพมามากกว่าพันคนจากบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์ สแกนดิเนเวีย เป็นต้น ซึ่งกำลังแสวงหาชีวิตใหม่ในทวีปอเมริกาเหนือ เรือได้รับการออกแบบให้มีความสะดวกสบายและความหรูหราที่สุด โดยบนเรือจะมีสระว่ายน้ำ ห้องสมุด ภัตตาคารชั้นสูง ยังมีโทรเลขไร้สายทรงพลัง ซึ่งจัดเตรียมไว้เพื่อความสะดวกของผู้โดยสาร เช่นเดียวกับการใช้เชิญปฏิบัติการ แต่แม้เรือไททานิคจะมีคุณลักษณะที่ปลอดภัยที่ก้าวหน้า เช่น ห้องกันน้ำ และประตูนิรภัยที่กันน้ำได้ ที่ทำงานด้วยรีโมท แต่ยังขาดเรือชูชีพที่ไม่เพียงพอสำหรับบรรทุกผู้โดยสารบนเรือทุกคน เนื่องจากระเบียบความปลอดภัยในทะเลที่ล้าสมัย จึงมีเรือชูชีพเพียงพอสำหรับผู้โดยสาร หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด คนเท่านั้นเอง เกินครึ่งของผู้ที่เดินทางไปกับเรือไททานิคเที่ยวแรกเล็กน้อย และหนึ่งในสามของความจุผู้โดยสารและลูกเรือทั้งหมดเท่านั้นช่วงก่อนหน้าที่ไททานิคจะออกเดินทาง ได้เกิดเหตุไฟไหม้บริเวณส่วนเก็บถ่านหินที่บล็อก ห้า และบล็อก หก และไฟยังไหม้ต่อเนื่องตลอดการเดินทาง ความเสียหายนั้นส่งผลให้ผนังที่กันน้ำสี่ชั้นนั้นจะไหม้ก่อนถึงห้องครัว และส่วนที่เก็บถ่านหินนั้นร้อนมาก อุณหภูมิไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ฟาเรนไฮต์ จนผนังกันน้ำร้อนจนเป็นสีแดง และตัวเหล็กของผนังกันน้ำนั้นบิดงอมากๆ จึงลดความทนทานน้ำไปมากถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอีกหนึ่งความเชื่อที่ทำให้เรือไททานิคจม ก็คือคำสาปของมัมมี่ที่อยู่ใต้โลงพระศพเจ้าหญิงอเมล่า ซึ่งเคยมีชีวิตอยู่ในช่วง หนึ่ หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล เดิมทีพระโศกนี้ตั้งอยู่ในสุสานรัสซอ ริมแม่น้ำไนล์และถูกขโมยและส่งต่อมาถึงพิพิธภัณฑ์ในประเทศอังกฤษ ว่ากันว่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางของศพของเจ้าหญิงอเมรากระทั่งเจ้าหน้าที่ยกโลงของพิพิธภัณฑ์ ช่างภาพที่ถ่ายโลงพระโศกล้วนแต่ไม่ตายดี ไม่เจออุบัติเหตุ หรือไม่ก็ฆ่าตัวตาย หรือไม่ก็เป็นโรคที่ไม่มีทางรักษาได้ ถ้ายังรอดชีวิตออกมาได้ ก็ยังจะมีชะตาตกต่ำถึงขีดสุด กระทั่งทางพิพิธภัณฑ์เอง ยังไม่สามารถเก็บรักษาโลงพระโศกนี้ไว้ได้ เพราะยามเฝ้าพิพิธภัณฑ์เองยังได้เสียงทุบโลง เสียงร้องไห้ออกมาทุกคืน และเหตุการณ์แปลกประหลาดที่ชวนขนหัวลุกยังมีอีกมากมาย จึงมีนักโบราณคดีชาวอเมริกาซื้อไปเก็บไว้ในกรุงนิวยอร์กโดยขนส่งบนเรือไททานิก และในที่สุดเรือไททานิกก็จมไป และชีวิตลูกเรือระหว่างเดินทางครั้งนั้น อย่างไรก็ดีข้อมูลนี้ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างแน่ชัดว่าเรือไททานิกได้ขนส่งศพมัมมี่เที่ยวนั้นจริงหรือไม่ หากใครชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Post Today ขอบคุณครับ